สวัสดีครับ ตามที่ผมได้เคย เล่าเรื่องพระสมเด็จวัดระฆัง โฆสิตาราม ซึ่งสถาปนาโดยท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี แห่งวัดระฆังโฆสิตาราม ถึงประวัติต่างๆและมี เราได้บรรยายถึงวิธีพิจารณาพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ทรงต่างๆ ตามที่ ได้นำเสนอ ให้กับ ท่านหลายตอนด้วยกัน ตอนสุดท้าย ก็มีข้อ กังขาว่า ยังมีปัญหาคาใจในเรื่องเรื่องข้อมูลต่างๆ ของพระสมเด็จวัดระฆัง และขององค์ สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีแห่งวัดระฆังว่า ยังมีปัญหาคาใจอยู่อีกมากมาย วันนี้ก็ได้ข้อมูลใหม่นะครับ จาก คุณสมพร มูล มูลศิวะ เป็น เป็นใครผมก็ไม่รู้จักนะครับ ต้องขออภัยที่ไม่รู้จักท่านจริงๆ ท่าน ได้มีความเห็นมามาใน การบรรยาย เรื่องพระสมเด็จวัดระฆังดูอย่างไรตอนที่หนึ่ง ที่ผมนำคลิป เป็นคลิปแรก ออกนำเสนอทาง YouTube ท่านก็ได้ให้ความเห็นมา ผมเห็นว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจ นะแล้วก็อยากจะบันทึกไว้เป็นหลักฐานว่า คุณสมพร มูลศิวะก็ได้มีเจตนาดีที่จะให้ข้อมูลใหม่ ที่ท่านมี เพื่อจะได้นำมาพิจารณากันว่า มีหลายข้อมูล เกี่ยวกับเรื่องพระสมเด็จวัดระฆัง พระสมเด็จวัดบางขุนพรหมและพระสมเด็จวัดเกศเชโย ที่ว่ากันว่า องค์ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีแห่งวัดระฆังโฆสิตาราม เป็นผู้สถาปนานั้น มีปัญหาขาดใจอยู่หลายเรื่อง ก็อาจจะได้ นำมาถกกันเพื่อจะแก้ปัญหา หรือจะสร้าง มิติใหม่แห่งความเข้าใจ ที่ถูกต้องตรงกัน นะฮะในเรื่องพระสมเด็จพระระฆังและก็ในเรื่อง พระประวัติของพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีแห่งวัดระฆังโฆสิตาราม วันนี้ผมก็เลยนำ สิ่งขออนุญาตนำสิ่งที่คุณสมพรให้ความเห็นมานะครับ ในคลิปที่หนึ่งที่ผมนำ ออกเผยแพร่เมื่อเดือนธันวาคม ปีที่แล้วนะครับ ก็ได้รับความสนใจเข้ามาดูพอสมควรนะในคลิปที่หนึ่ง ก็นับพันเท่านั้นเองครับไม่ได้มากมายอะไร สองสามพัน วิว ก็ถือว่าผมก็ถือว่า ได้รับเกียรติมากทีเดียว อย่างคาดไม่ถึงว่าจะมีผู้สนใจเข้ามา ชมคลิปที่ไร้สาระของผมถึงมากมายถึงขนาดนี้ ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านแล้วก็ขออภัยหาก ในคลิปนั้นมีสิ่งที่ไม่ถูกต้องมากมาย หากท่านไม่เห็นด้วยหรือเห็นต่าง ก็ได้โปรดให้ข้อคิดเห็นอย่างที่คุณ สมพรมูลมูลมูลศิวะได้ให้มานะครับผม ก็ต้องขอขอบพระคุณท่าน อย่างจริงใจนะครับ ที่ท่าน มี ใจที่จะ นำเสนอข้อมูลที่ท่านทราบ เพื่อให้พวกเราได้ทราบ อย่างที่ท่านทราบ ครับผมผมก็จะขออ่านนะครับ ข้อมูลที่ท่านให้มาก็ไม่ยาวมากแล้วครับ แต่ท่านให้มาหลายคลิปที่ผมนำเสนอ อันนี้ผมขอขอนำนำเสนอในคลิปที่หนึ่งก่อนก็แล้วกันนะครับ คลิปที่หนึ่งผมก็ได้ลงใน ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม นะครับ ตาม ตามรหัสที่ขึ้นมา บนบนจอมอนิเตอร์เนี่ยฮะซึ่งคิดว่าหลายท่านถ้าคีย์เข้าไปว่าสมเด็จวัดระฆังดูอย่างไรโดย Rungsan Anantakul แล้วก็คลิปนี้ก็จะขึ้นมาให้ท่านเปิด ได้ฟังเป็นคลิปสั้นๆครับไม่ยาวมากแต่เป็นคลิปคลิปแรกที่ผมทำคุณสมพรก็ได้ให้ความเห็นว่า ผมจะผมจะอ่านทุกตัวอักษรที่คุณสมพร พิมพ์มานะครับ คุณลุงนั่งท่องตามข้อมูลจากหนังสือตำราพระสมเด็จของเซียนเป๊ะๆเลย ประวัติสร้างพระสมเด็จเริ่มจากปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่เสด็จสวรรคต ในวันพฤหัสบดีที่หนึ่งตุลาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณท่านเจ้าประคุณสมเด็จพร้อมชาวลาว ชาวสยามบ้านบางขุนพรหมตกลงกันจะสร้างวัดใหม่ขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ณ ขณะนั้นท่านเจ้าประคุณสมเด็จอายุ แปดสิบ ปีชราภาพมากแล้ว จะไปสร้างวัดใหม่ไกลจากวัดอินทร์ก็จะลำบาก ท่านเดินทางไปมาดูแลควบคุมการก่อสร้างวัด ชาวบ้าน บางขุนพรหม จึงถวายที่ดินห่างจากวัดอินทร์ประมาณเส้นกว่าๆลงมือสร้างประมาณปี สองสี่หนึ่งสองถึงหนึ่งสี่ สร้างตามแบบ สถาปัตยกรรมวัดบวร วัดสมนัสและวัดมกุฏ มีเจดีย์ใหญ่เป็นองค์ประธาน ท่านเจ้าประคุณสมเด็จจึงสร้างพระพิมพ์เนื้อผงพิมพ์ทรงแบบต่างๆขึ้นจำนวนหนึ่ง เพื่อบรรจุในเจดีย์ถวายเป็นพุทธบูชาตามคตินิยมความเชื่อมาแต่โบราณ ต่อจากนั้นจัดให้มีงานเฉลิมฉลอง ขึ้นวัดใหม่ ชาวบ้านเรียกวัดใหม่นี้ว่าวัดบางขุนพรหม ต่อมาเปลี่ยนนาม วัดเป็น วัดใหม่อมตรสหรือวัดใหม่อมตรังสี เพื่อให้ระลึกนึกถึงท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีผู้สร้างวัดนี้ หลังจากท่านจัดการวัดบางขุนพรหมเรียบร้อยดีแล้ว ท่านได้ไปบูรณะวัดระฆัง เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ท่านได้สร้างพระพิมพ์เนื้อผงขึ้นจำนวนไม่มากแบบ วัดบางขุนพรหม สร้างสองพิมพ์ทรงเท่านั้นคือพิมพ์ใหญ่ประธานและพิมพ์ใหญ่เจ็ดชั้น ส่วนพระพิมพ์เจดีย์เกศบัวตูมและฐานแซมเป็นพระเหลือ หรือตั้งใจไม่เอาลงบรรจุกรุ ในเจดีย์วัดบางขุนพรหม ถ้าสังเกตพระสามพิมพ์ทรงนี้แบบไม่ลงกรุ วงเล็บตีเป็นของวัดระฆัง จะพบน้อยกว่าแบบลงกรุของวัดบางขุนพรหม แต่เซียนยุคนี้มาแต่งนิยายนิทานเป็นพระสมเด็จวัดระฆังสร้างก่อนพระสมเด็จวัดบางขุนพรหม เหนื่อยใจจริงๆครับ ครับ แต่ผมดีใจนะครับที่ท่านมีข้อมูลใหม่ ตามที่ผมอ่านไปทุกตัวอักษร ผมก็ได้มี การตอบ คุณสมพรไปดังนี้นะครับ ขอบคุณครับคุณสมพรที่ได้เล่าเรื่องประวัติการสร้างพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมและการสร้างวัดบางขุนพรหมขององค์ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีที่ผมก็เพิ่งได้ทราบ นับเป็นข้อมูลใหม่ที่เป็นประโยชน์ต่อนักสะสมพระสมเด็จที่ท่านเจ้าพระคุณสร้างอย่างมากทีเดียว ผมขอยกตัวอย่างข้อมูลต่างๆซึ่งผมขอยกเอามาเรียนให้ท่านทราบสักหนึ่งข้อมูลในหลายๆข้อมูลที่ได้ศึกษามาดังนี้ครับ อันนี้เป็น เป็นข้อความที่ผมพูดต่อนะครับ สิ่งที่ผมนำมาเล่าเรื่องให้ท่านฟังนั้นผมก็ลอกจากตำราที่ผมเชื่อว่าน่าเชื่อถือได้มาเล่าต่อครับ เพราะผมเกิดไม่ทันเห็นว่าท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีสร้างพระและสร้างวัดครับ แล้วผมก็ไป ลอก เอาประวัติวัดใหม่อมตรสนะครับ ซึ่งค่อนข้างยาวครับค่อนข้างยาว แต่ผมผมจะอ่านอ่านเป็นบางช่วงบางตอนที่เห็นว่า สัมพันธ์กับสิ่งที่ คุณสมพร มูลศิวะได้กล่าวไว้หรือตรงกันข้าม กับที่ คุณสมพรได้กล่าวไว้ เพื่อจะนำมาเป็นประเด็นในการที่จะพิจารณากันต่อไปว่า ข้อมูลไหนน่าเชื่อถือมากกว่ากันนะครับ ประวัติวัดใหม่อมตรสเป็นวัดราชเก่าแก่ตั้งอยู่บ้านพานถมบางขุนพรหมเขตพระนครกรุงเทพตามประวัติวัดแห่งนี้ได้สร้างขึ้นในปลายรัชกาลสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี เดิมมีชื่อเรียกว่า วัดวรามตา ราม วัดมะ วัดวรามตาราม ต่อมาเปลี่ยนชื่อว่าวัดอมตยรสหรือวัด อมต อมฤตรส แต่ชาวบ้านนิยมเรียกกันว่าวัดบางขุนพรหม หรือวัดบางขุนพรหมในคู่กันกับวัดบางขุนพรหมนอกหรือวัดอินทรวิหาร ต่อมาเมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ ได้เปลี่ยนชื่ออย่างเป็นทางการว่าวัดใหม่อมตรสสมัยนั้นบริเวณวัดร่มรื่นมากโดยมีต้นไม้ใหญ่นานาชนิดวัดใหม่อมตรสกรุงเทพมีชื่อเสียงในด้านวัตถุมงคล คือพระสมเด็จกรุวัดใหม่อมตรสตามประวัติบันทึกไว้ว่า เมื่อปีมะโรงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด เสมียนตราด้วงผู้เป็นต้นตระกูลธนโกเศศ ได้มีจิตศรัทธาบูรณะปฏิสังขรณ์วัดบางขุนพรหมในและได้สร้างเจดีย์องค์ใหญ่ไว้เพื่อบรรจุพระสมเด็จ เสมียนตราด้วงได้อาราธนาสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังโฆสิตารามธนบุรีประกอบพิธีสร้างขึ้น พร้อมกับเมตตาปลุกเสกให้โดยมีจำนวนพระที่สร้างประมาณ แปดหมื่นสี่พัน องค์ตามคตินิยมเท่ากับจำนวนพระธรรมขันธ์ เมื่อปลุกเสกเสร็จแล้วท่านเจ้าพระคุณสมเด็จได้ให้เสมียนตราด้วงนำพระเข้าบรรจุกรุ ไว้ที่ในเจดีย์องค์ใหญ่หลังอุโบสถสืบมา สำหรับบรรยากาศภายในวัดใหม่อมตรสถึงแม้จะไม่ได้มีพื้นที่กว้างขวางแต่บริเวณรอบวัดโดยรวมมีต้นไม้ใหญ่ที่ปลูกภายในวัดอยู่หลายต้นด้วยกัน สร้างความร่มรื่นเย็นสบายเป็นอันมากภายในวัดเป็นที่ตั้งโรงเรียนวัดใหม่อมตรสอีกด้วย วัดใหม่อมตรสตั้งอยู่ในชุมชนติดกับโรงเรียนจะมีความคึกคักในตอนเช้าช่วงที่มีนักเรียนเดินทางมาโรงเรียนวัดใหม่อมตรส และในช่วงเลิกเรียนก็จะมีร้านค้ามาตั้งขายของ แต่พอพอพ้นช่วงระยะเวลาดังกล่าวว่าวัดใหม่อมตรสก็จะเงียบสงบเช่นเดิม อันนี้คือ รายละเอียดนะครับผมผมจะขอข้าม เอาเอาเป็นเป็น หลักๆ ความเป็นมาของสมเด็จกรุวัดใหม่อมตรส คือสมเด็จสมเด็จ วัดบางขุนพรหมนั่นเองนะครับที่เรียกกัน มีทั้งกรุเก่ากรุใหม่ ตามประวัติบันทึกไว้ว่าเมื่อปีมะโรงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด เสมียนตราด้วงผู้เป็นต้นตระกูลธนโกเศศได้มีจิตศรัทธาบูรณะปฏิสังขรณ์ อันนี้ก็คงซ้ำกับที่ผมอ่านมาแล้วนะครับก็ขอขอขอข้ามไป เมื่อปลุกเสกเสร็จแล้วท่านเจ้าพระคุณสมเด็จได้ให้เสมียนตราด้วง นำเข้าบรรจุกรุไว้ที่ในเจดีย์องค์ใหญ่หลังอุโบสถ ต่อมาได้นำมีการนำพระสมเด็จออกมาจากองค์เจดีย์ด้วยการด้วยวิธีการต่างๆจนถึงกับการลักลอบขุดฐานเจดีย์ก็มีจนทางวัดต้องมีการดำเนินเปิดกรุ เป็นทางการขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย เวลาเช้าการเปิดกรุได้ดำเนินไปตลอดทั้งวันจนถึงเวลาประมาณ ยี่สิบ น.จึงได้นำพระสมเด็จออกจากกรุได้หมด พระบางองค์ได้ปะปนกับขี้กรุและก้อนดินจำนวนมากก็มีทางวัดได้นำพระสมเด็จที่ได้เปิดให้ชาวบ้านเช่าบูชาจนถึงปี สองพันห้าร้อยเก้า ได้ยอดเงินทำบุญทั้งหมดประมาณ สี่ ล้านบาทเศษ เงินที่ได้นี้ทางวัดนำไปก่อสร้างอุโบสถหลังใหม่ขึ้นพร้อมกับปฏิสังขรณ์เจดีย์องค์เดิม รวมทั้งได้หล่อรูปเหมือนท่านเจ้าพระคุณสมเด็จโตขึ้นหนึ่งองค์ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ในคราวเดียวกับงานผูกพัทธสีมาและฝังลูกนิมิต ในปีนั้นทางวัดได้จัดสร้างพระสมเด็จเนื้อผงขึ้นใหม่เก้าพิมพ์ทรงและพิมพ์พิเศษคือพิมพ์ไสยญาติโดยถอดพิมพ์จากของเดิมที่ขุดได้จากกรุ เจดีย์องค์ใหญ่ ข้อความประโยค พารากราฟนี้ก็คงหมายความว่า พระสมเด็จ วัดบางขุนพรหมทั้งกรุใหม่กรุเก่านั้นมีทั้งหมดเก้าพิมพ์ทรงด้วยกัน อันนี้ก็บรรยายเกี่ยวกับเรื่องพระที่สร้างใหม่ในปี ปีศูนย์เก้านะครับ ที่สมัยนี้ก็นิยมเล่นหากันมาก ผมผมก็จะเลยไปนะครับ เพราะปีศูนย์เก้านี่ประวัติก็คงชัดเจนนะฮะ แต่ที่ไม่ชัดเจนคือพระในกรุนะฮะพระในกรุวัด บางขุนพรหมนะครับว่า สร้างก่อนหรือหลัง วัดระฆัง ตามที่ท่าน สมพร ได้มีข้อมูลใหม่ไว้ให้ แล้วก็วัดบางขุนพรหมจริงๆแล้วเป็นอย่างไร ที่มาของวัดบางขุนพรหมเป็นอย่างไร ผมก็ได้อ่านไปแล้วนะครับทั้งทั้ง ที่คุณสมพรให้มาแล้วก็ทั้งที่ผมได้ไปลอกมาจาก อินเทอร์เน็ตนะฮะ เสร็จแล้ว ผมก็ได้สรุปกับ คุณสมพร มูลศิละมูลศิวะว่า สรุปคือ สุดแต่ใครจะเชื่อข้อมูลของเก่าๆข้อมูลใด ผมก็ว่าข้อมูลของท่านสมพรก็คงอย่างที่ผมเรียนไว้ข้างต้นเช่นกัน แต่อย่างไรก็ดี หากทุกๆท่านที่พอทราบข้อมูลมาถกกันเพื่อหาข้อยุติที่เห็นร่วมกันว่าน่าจะใกล้เคียงความจริงมากที่สุดแล้วก็จะเป็นประโยชน์ต่ออนุชนรุ่นหลังอย่างมากทีเดียวครับ ผมว่าเรามาช่วยกันจะดีไหมครับท่านสมพร นี่ก็จบ คำตอบที่ผมให้กับท่านสมพรไปในคลิปที่หนึ่ง ที่ผมนำออกเผยแพร่ทาง YouTube ทั้งหมดที่ผมผมนำเรียนเสนอมาก็ก็ก็เพื่อจะเป็นการจดบันทึกไว้เท่านั้นเองครับว่า มีความเห็นต่างและเป็นข้อ เป็นข้อมูลใหม่ที่น่าสนใจ ฉะนั้นหากท่านใดมีข้อมูล ใหม่ๆอย่างที่คุณสมพรมูลศิวะได้ให้มาก็น่าจะนำมา ถกกันบ้างนะครับเพื่อจะได้หาข้อยุติ ว่า อะไรถูกอะไรไม่ถูกอะไรควรเชื่ออะไรไม่ควรเชื่อ อย่างน้อยก็คงจะได้ประโยชน์บ้างแหละครับ แต่ไม่ใช่มามาค้านกันมาทะเลาะกันนะครับ ผมผมไม่ได้มีจุดมุ่งหมายอย่างนั้นหรือ ไม่ไม่ไม่มีความประสงค์เลยที่จะชี้ว่าของคนนั้นถูกของคนนี้ไม่ถูก เพราะผมเองก็ก็เกิดไม่ทันอย่างที่ผมว่านะครับ คือสรุปแล้วไม่มีใครเกิดทันใช่ไหมครับ ฉะนั้นข้อมูลที่ได้มาก็ได้รับมาจากแหล่งต่างๆ ที่แตกต่างกันฉะนั้นไอ้ข้อมูลที่ได้มาก็ย่อมแตกต่างกันเป็นเรื่องธรรมดา ผมเป็นเรื่องธรรมดา แล้วยิ่งเป็นข้อมูลเมื่อเกือบสองร้อยปีมาแล้วเนี่ยก็ยิ่งโอ้ มันไม่มีการจดบันทึกกันมาเป็นลายลักษณ์อักษรนะ อย่างที่ผมได้เรียนไปในคลิปที่แล้วแม้แต่แม้แต่ประวัติท่าน เจ้าท่านเจ้าประคุณซึ่งเป็นชั้นสมเด็จนะครับ ยังไม่ชัดเจนเลยครับเรื่องประวัติของของท่าน นะ แล้วสมหาอะไรกับ วัตถุมงคลที่ท่านสร้างล่ะครับ ครับวันนี้ผมก็คงขอบันทึกไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณคุณสมพรมูลศิวะ แล้วก็ทุกท่านที่ จะกรุณาให้ความเห็นมา เพื่อจะได้ เป็นวิทยาทานแก่คนรุ่นต่อๆไป ผมว่าเรามาช่วยกันดีกว่านะครับ ช่วยกันสังคายนา ประวัติของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีแห่งวัดระฆังโฆสิตาราม และวัตถุมงคลที่ท่านสร้างขึ้น ให้ชัดเจนให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ ผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่ออนุชนรุ่นหลังเป็นอย่างยิ่ง ครับวันนี้ก็ขอขอบขอบพระคุณทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ